อนเมฆสวยงามจังเลยค่ะ แสงตะวันยามเย็นเมฆสีเหลือง สวยงามจังเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ชมธรรมชาติ ยามเย็น บรรยากาศ พระอาทิตย์ ให้ทุกท่านนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะก้อนเมฆสวยงามจังเลยค่ะ แสงตะวันยามเย็น สวยจังเลย แสงสีเหลือง สะท้อนกับก้อนยามเย็นค่ะ กับบรรยากาศแสงตะวันสีเหลือง สวยงามจังเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะกับก้อนเมฆสวยงามจังเลย มองแล้วมีความสุขค่ะทุกท่าน แสงสีเหลือง สีทอง ลมพัด ใบไม้ปลิวสวยเลยค่ะ มองแล้วสบายตาสบายใจ มีความที่ทุกท่านนะคะ รับชมคลิปค่ะ คลิปบรรยากาศตอนเย็น ก่อนตะวันจะลับขอบฟ้า สวยงามจังเลย บรรยากาศดีจังเลย อากาศสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ ตอนเย็นลมจะมาค่ะ พัดเย็นมากเลยค่ะเมฆสีเหลือง สวยงามจังเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ยามเย็นค่ะ กับบรรยากาศแสงตะวัน แสงตะวัน ก้อนเมฆท้องฟ้า แสงตะวัน ก้อนเมฆท้องฟ้า สวัน แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ส่องประกายแสงสีเหลืองทอง อากาศดีมากเลย แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า นกกาบินกลับรัง ชมธรรมชาติ ยามเย็น บรรยากาศ พระอาทิตย์เมฆสีเหลือง สวยงามจังเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ กำลังจะลับขอบฟ้า แสงตะวัน ส่องประกายสีเหลืองสวยจังเลย ขอทุกท่านมีความสุขนะคะ ชมบรรยากาศก่อนตะวันจะลับขอบฟ้า แสงตะวันก้อนเมฆ บรรยากาศดีจังเลย อากาศสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ ตอนเย็นลมจะมาค่ะ พัดเย็นมากเลยค่ะ ความสุขค่ะทุกท่าน แสงสีเหลือง สีทอง แสงสีเหลือง แสงตะวัน แสงตะวัน สะท้อนกับก้อนเมฆ บรรยากาศยามเย็น วัน แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ส่องประกายแสงสีเหลืองทองกับก้อนเมฆ สวยงามจังเลย มองแล้วมีความ อากาศดีมากเลย แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า นกกาบินกลับรัง ความสุขสบายตาสบายใจค่ะ วัน แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ส่องประกายแสงสีเหลืองทอง ดูไม่เห็นชัดๆเลยค่ะ สวยงามจังเลย พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า ลมพัดเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ ตะวันจะลับขอบฟ้า บรรยากาศสวยงาม ให้ทุกท่านนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ กำลังจะลับขอบฟ้า แสงตะวัน ส่องประกายสีเหลืองสวยจังเลย พัดใบไม้ไหวเลยนะคะทุกท่าน แสงสีเหลือง สีทอง ของแสงตะวัน สะท้อนวัน แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ส่องประกายแสงสีเหลืองทองเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ มีความสุข แสงสีเหลือง มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ มีความสุข แสงสีเหลืองกับก้อนเมฆ สวยงามจังเลย มองแล้วมีความ แสงตะวัน สะท้อนกับก้อนเมฆ บรรยากาศยามเย็น ตะวันจะลับขอบฟ้า บรรยากาศสวยงาม ให้ทุกท่านนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ มีความสุข แสงสีเหลือง สวยจังเลย แสงสีเหลือง สะท้อนกับก้อน อากาศดีมากเลย แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า นกกาบินกลับรัง มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ มีความสุข แสงสีเหลือง บรรยากาศดีจังเลย อากาศสดชื่นแจ่มใสเลยนะคะ ตอนเย็นลมจะมาค่ะ พัดเย็นมากเลยค่ะ ความสุขสบายตาสบายใจค่ะ แสงตะวัน ก้อนเมฆท้องฟ้า ความสุขค่ะทุกท่าน แสงสีเหลือง สีทองพัดใบไม้ไหวเลยนะคะทุกท่าน แสงสีเหลือง สีทอง ของแสงตะวัน สะท้อนวัน แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ส่องประกายแสงสีเหลืองทอง ลมพัด ใบไม้ปลิวสวยเลยค่ะ มองแล้วสบายตาสบายใจ มีความสีเหลือง สวยงามจังเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ที่ทุกท่านนะคะ รับชมคลิปค่ะ คลิปบรรยากาศตอนเย็น ก่อนตะวันจะลับขอบฟ้า สวยงามจังเลยที่ทุกท่านนะคะ รับชมคลิปค่ะ คลิปบรรยากาศตอนเย็น ก่อนตะวันจะลับขอบฟ้า สวยงามจังเลยความสุขค่ะทุกท่าน แสงสีเหลือง สีทอง มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะ มีความสุข แสงสีเหลืองพัดใบไม้ไหวเลยนะคะทุกท่าน แสงสีเหลือง สีทอง ของแสงตะวัน สะท้อนวัน แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้า ส่องประกายแสงสีเหลืองทองที่ทุกท่านนะคะ รับชมคลิปค่ะ คลิปบรรยากาศตอนเย็น ก่อนตะวันจะลับขอบฟ้า สวยงามจังเลยใบไม้ไหวเลยนะคะทุกท่าน แสงสีเหลือง สีทอง ของแสงตะวัน สะท้อนความสุขค่ะทุกท่าน แสงสีเหลือง สีทอง บรรยากาศดีจังเลย